จ้า
เรามาตลาด แล้วได้ข้าวหลาม
เราไม่ได้อะไรหรอก
ได้สตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดกุญธรกันนะคะ ไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ ตลาดเช้ากันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประมวลกันค่ะว่าได้ของอะไรมาบ้างค่ะ
โอ้มะเหมี่ยวเอาแล้ว
เอาไหม
ไม่เอา
หมายถึงว่า
เท่าไหร่ เท่าไหร่ <laughs> ลูกน้อยดีอ่ะ80 เองอ่ะเออกระต้อยกระต้อยเอง
80บาท 1 โล สวยทุกเม็ดนะ
เออ ไม่อยากได้เลย
อันนี้50 บาท
อ้าว มันต่างกันตรงไหน50 บาทกับ80
อ้าวมันต่างดิอัน
อย่าเยอะกว่าไง
อ๋ออันนี้อ๋อ
นี้ 6ขีดนี้ อันนี้1 โล
อ๋อ มันต้องต่างนิดหน่อย นี่เอาถุงมาอ๋อมันต้องใส่ถุงซ้อนเหรอคะ
ร้อนนี่ เพราะว่า หูมันหลุดได้ เดี๋ยวไปถึงให้ได้กินนะ
มาจากไหนเชียงใหม่เชียงราย
ยังจะทางสถานที่อ๋อเดี๋ยวเอาไว้ต่อพี่จอยเหรอ
อันนี้ของเชียงใหม่นะ
อ๋อเชียงใหม่เหรอคะ
ใช่ใช่อันนี้นี่มาจากเสมิง
มันน่า เสมออุ้ยทีนี้เราจะไปแล้วเนี่ยทีนี้เราเสมอ
เออเนี่ย อันนี้มาจากเสมิงนะ
อ๋อ
สมาคมของพวกทำปลูกสตรอเบอรี่อ่ะ
ค่ะ
หมู่บ้านนี้ เถ้าแก่คนนี้จอง หมู่บ้านนี้เถ้าแก่นี้จองอะไรเงี้ย
อ๋อ เท่าแก่ที่ปากคลองเขาไปจองไว้สวยอ่ะ
ใช่เขาจะส่ง
สวยนะลูกสวยนะ
เออ
ไม่ช้ำเลยอ่ะ
ไม่ใช่ดิ
ไม่ช้ำเลย
มีช้ำส่วนน้อยอ่ะ
ช้ำนิดหน่อย
พี่หนึ่งไปไหน
ร้านนี้มากเลย อุ้ยกุ้งไงท้องปลาซื้อให้สามีที่วันนี้
ฮะ
พุงปลา
พุงปลา
เอาอะไรจ้ากุ้งบ้านจ้า
ก่อนกุ้งเลย พี่คะ บอกเลยเหรอคะ20 บาท ว้าวสองกระบอก เอาเนี่ย ลูกค้าติดใจอร่อย
4 เดือน น้องหนึ่งชาแนล
เรามาตลาด แล้วได้ข้าวหลาม
เราไม่ได้อะไรหรอก
ได้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
โอ้ยเดี๋ยวมันช้ำนะเว้ย
เออก็ถือแบบไม่ระวังเลย
แก
ไป
ลูกละ20 บาทค่ะ
เราไม่ค่อยเท่าไหร่
ชิมหน้าร้านดูเดือดมาก
ไม่ค่อยหิว
โกโก้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วค่ะโกโก้
กินเลยกินเลย
กินเลย กินโชว์เลย
เอาคาโปค่ะ
พี่ย้อนแสงอย่างนี้มันจะมองเห็นไหมมันมืด เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
ถ้ากว่านี้เราจะติดโควิด เรารีบปิดผ้า
<laughs> ปิดปิดปิด
เอาไว้กินนี่แหละจ๋า
อย่าไปถ่ายรูปนะ
คะ เอาไปถ่ายรูปค่ะไม่แน่ <laughs> สายหนูชอบถ่ายรูป
หนูแบบมันยังไม่โตเลยลูกอ่ะ มะยงชิด มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
ได้แล้ว150 บาท7 ขีด น่ากินมาก
ลูกใหญ่ ใหญ่มาก
อุ้ยแตงโมเขาดิ
แตงโมเขาลูกใหญ่ พี่จอยหนูเจออาหารพี่
น่าเกลียด เขาก็มาด่า
อ่อยอ่อย ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
นี่120แม่ เลือกได้
อัปเดตชีวิตดารา คือน่ากิน
เขาทำอร่อยพี่เคยกิน
เอาเหรอ ธรรมดาหรืออะไรพี่หนึ่งพี่เขาถาม
นั่นแหละหนูก็ไม่เข้าใจธรรมดาหรืออะไรอ๋อ
พิเศษเป็นพิเศษคือได้เยอะมั้งใช่ไหมคะ
อ่ะเอาพิเศษก็ได้ หรอหลักฐานจนจะจบแล้วเพิ่งจะบอก
กี่ร้านพี่แล้วเนาะ
หนูก็กินแล้วแต่ว่าไม่ได้กินหลายเดือนแล้วเนี่ย ได้มาตลาดสมัยมาส่งเจดทำงานตอนเช้าทุกวันไง
อ๋อ มาส่งคุณสาทำ
เออก็จะแวะ
มาแล้วค่ะทั้งแบบ ของที่เราได้มาจากตลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราซื้อเป็นอย่างแรกก็คือสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ค่ะ ช้ำหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเดินถือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ตอนที่อยู่ที่ร้านเขาไม่ช้ำนะคะ นี่เราได้สตรอเบอรี่มาถุงนี้80 บาท 1 กิโลกรัมค่ะ เราได้น้ำมา1แก้วค่ะ เป็นน้ำโกโก้แต่ว่าละลายหมดแล้ว เรายังไม่ได้กินเลย ถัดมา <laughs> ทำไมต้อง สดใสค่ะ นี่เลย หมูปิ้งค่ะ เราซื้อหมูปิ้งมานะคะ กับข้าวเหนียวกินตอนเช้าวันนี้ ถัดมา ผักกาดค่ะ หัวใหญ่มากๆเลย หัวเท่าหน้าหนูเลย รู้สึกจะหัวใหญ่กว่าหน้าหนูอีก ถัดมา <laughs> รักไหมชัวเป็นเสื้อค่ะทำคลิปลำบากเลยเพราะว่าชอบใส่แต่เสื้อไซส์เดียว นี่ค่ะตัวละ20 บาท ถัดมา อีกก็คือแกงถุงนั้นค่ะ ถัดมา อะไร จะไม่พูดอะไรเลยนอกจากถัดมา จะพูดแบบไม่ได้พูดอะไรเลย เมื่อกี้ตั้งกล้องมุมนี้ไม่ได้เพราะว่า แสงเข้าแว่น ทำให้แบบประหลาด รู้สึกชอบมาก น่ารักกบกริ้ว ใส่ให้ดูนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะน่ารักไหมหนูอาจจะอ้วนผือเลยเพราะว่าหนูอ้วน อยากได้อีกไม่ใช่เสื้อผ้านะอยากได้อีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านหนึ่งที่เราซื้อมาเป็นร้านที่แบบว่า ถ้วยชามเยอะอยากได้ปลาค่ะพี่หนึ่งซื้อปลามาตัวใหญ่อย่างนี้เลย จานปลาค่ะแต่ว่าดูกันนะคะ นี่แกะกัน ทะเลถ้วยน้ำจิ้มจ้า ถัดมาว้าย อันนี้เป็นถ้วยน้ำจิ้มที่ใหญ่หน่อย ถ้วยน้ำจิ้มหนูแตกหมดแล้วล่ะ หนูไม่มีถ้วยน้ำจิ้มใส่ขายอะไรทั้งนั้น มากองไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าเป็นอะไร หนูได้เรือมา <laughs> เป็นเรือแบบนี้นะเรือใส่น้ำจิ้มอาจจะใส่พริก ใส่กระเทียมมาจิ้มสุกี้ได้ว้า น่ารัก นี่ค่ะ อาจารย์ อะไรคะ ฉันมาเป็นปลา อันนี้เอาไว้ใส่แบบเมี่ยงปลาเผาอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะมีปลาที่แบบ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะที่ร้านนะคะ พี่หนึ่งซื้อมาสักพักพี่คนมาซื้อตามหมด <laughs> หนูอดเลย ถัดมา ทุกคนดูชุบฉับชุบฉับ ไม่มีอะไรหรอ นี่ ได้มาอีก ทั้งหมดเราเอามา6ถ้วยเลย ก็เผื่อใส่น้ำจิ้มเนี่ย ถ้วยเกาหลี <laughs> เกาหลีหรือเปล่าไม่รู้มันดูแบบ new normal ไม่ใช่ไม่ใช่ new normal พูดผิด เขาเรียกอะไรนะที่มันคลาสสิกคลาสสิกอะไม่รู้เรียกอะไร นี่ถ้วย สีดำดำหรือไม่ดำมากนะคะ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ นี่อันนี้เป็นถ้วยแบบลาย ใบละ20 บาท นี่เป็นลายอีกอันหนึ่ง ชึบ เก๋ๆเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ ชอบ ชอบลายสีพื้นๆนะแสงเข้าแว่นน่ารัก หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ได้มาจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่เราไปตลาดมานะคะแล้วเราได้ของอะไรมาบ้างเราก็โชว์มาให้ดูแล้วนะคะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูบ่อยๆนะ มา บ๊ายบายบ๊ายบาย